สเต็ปลูกหนังสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันบอลโลกโซนยุโรปรอบรองชนะเลิศนะครับ ระหว่างสกอตแลนด์กับยูเครน วันพุธที่ 1 มิถุนายน 2565 นะครับ คู่นี้เตะในเวลาตี 1และสกอตแลนด์ต่ออยู่ที่ปปนะครับ คู่นี้ โอเค เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อน เอาเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นคร่าวๆแล้วกัน คือสกอตแลนด์เนี่ย วันนี้เขาเล่นในบ้านของเขา และเกมการเล่นในบ้านของเขาเนี่ย ฟอร์มโหดมากๆนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลยนะ ล่าสุดมาเนี่ยคือชนะติดต่อกันมาแล้วก็มาเสมอ นัดล่าสุดแค่นัดเดียวนะครับ ซึ่งเสมอกับเดี๋ยวนะครับ เสมอกับโปแลนด์ด้วย ส่วนยูเครนเนี่ย ฟอร์มเกมไปเยือน คือแพ้แค่เกมเดียวนะครับคุณผู้ชมที่เหลือจะเป็นทางด้านของเสมอ ก็ดูแข็งแกร่งพอๆกันนะครับ แต่วันนี้ความได้เปรียบอยู่ที่สกอตแลนด์นะครับ เพราะว่าเล่นในบ้านของสกอตแลนด์ เราไปดูราคากันก่อนดีกว่า คุณผู้ชม เราพามาดูราคาที่เปิดมาก่อนนะครับ ราคาเนี่ยเปิดมาที่ปกตินะครับ ยังไม่ไหลขึ้นไหลลงปกติ แต่เรื่อง อัตราการจ่ายเนี่ยไหลลงไปทางยูเครนนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำ เปิดมาเนี่ยราคาสกอร์สูงต่ำนะครับ เปิดมาอยู่ที่ 2.25 ตอนนี้ไหลลงมาเหลือ 2 และขยับออสขึ้นนะครับ แปลว่าคู่นี้อาจจะเสมอกันออกหน้าเสมอได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ คือดูตามราคาโต๊ะที่เปิดออกมาแล้วเนี่ยผมมองว่าคู่นี้ ถ้าราคาเป็นอย่างนี้นะ คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าอาจจะออกมาในทิศทางที่เป็นบอลเสมอนะครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมไปดูสถิติที่เขาเจอกันมา2ครั้งนะครับ เป็นสถิติที่ทั้ง2ทีมเจอกันมานะครับ เป็นชนะกันไปคนละครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อนานมาแล้วด้วยไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ2ทีมชาตินี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ เราไปดูสถิติ5นัดล่าสุดของสกอตแลนด์นะครับคุณผู้ชม5นัดล่าสุดของสกอตแลนด์เนี่ยเขาชนะไป3ครั้งเสมอ2ทำเงินไปได้3ครั้งเสียไป2ครั้งนะครับเสียครึ่งในนั้นเนี่ยเสียครึ่ง1ครั้ง ถือว่าโหดมากๆนะครับสกอตแลนด์เนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึง3ครั้งชนะเดนมาร์กเสมอโปแลนด์แล้วก็ไปเสมอออสเตรียนะครับ ส่วนเกมในบ้านของเขาเนี่ยที่ผมดูนะ เกมในบ้านของสกอตแลนด์เนี่ยดูดีมากๆนะครับเห็นไหมแพ้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ชนะติดต่อกันมา3ครั้ง แล้วไปเสมอโปแลนด์ แต่การทำเงินของเขาเนี่ยไปสะดุดตรงที่ไปแพ้เช็คนะครับ เลยทำให้5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยเสียเงินไป2ครั้งทำเงินได้2ครั้งแล้วก็เสียครึ่ง1ครั้ง ส่วนยูเครนนะครับยูเครนเนี่ยฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับเสมอมา2ครั้งแล้วก็ชนะมา3ครั้งนะครับแต่ลองสังเกตโซนทีมที่ ยูเครนเจอเนี่ยจะไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ อย่างล่าสุดเป็นกระชับมิตร2ทีมนะครับก็ไม่มีราคาออกมาขึ้นเพราะว่า มันเป็นกระชับมิตรนะเนาะบอลอื่นมันมีราคามากกว่าเขาก็เลยไม่ได้หยิบขึ้นมาโต๊ะนะครับ โอเค เกมไปเยือนของยูเครนเนี่ยก็สวยงามชนะ4ครั้งนะครับ เสมอ1เป็นเสมอกันในนัดกระชับมิตรกับเช็คแล้วก็ไปชนะเอมโปลีกับมันเซ่นกัดบัตนะครับ คือสถิติตรงเนี้ย ยูเครนอะสวยงามตามากๆแต่ผมยังมองว่าสกอตแลนด์วันนี้ยังดูดีกว่าเยอะนะครับเนี่ยการทำเงินก็3ครั้ง นะครับของยูเครน โอเคนักเตะนะครับนักเตะของทั้ง2ทีมที่คร่าวๆนะครับว่าจะได้ลงในค่ำคืนนี้นะครับ ดูสกอตแลนด์ก่อนนะครับมา 3-4-2-1 นะครับประตูเป็นกอร์ดอนนะครับ หลัง3ตัวเนี่ยเป็นคูเปอร์เฮนรี่แล้วก็เฮนไดนะครับ4ตัวกลางของสกอตแลนด์นะครับเป็นโรเบอร์สันแล้วก็แม็กเกเกอร์แม็กโทมิเน่นะครับแล้วก็โอดอนเนล หน้าต่ำ2ตัวนะครับเป็นแม็กกิน แล้วก็คริสตี้แล้วก็ กองหน้าตัวเป้าตัวหลักของเขาเนี่ยครับวันนี้เป็น ไดเคสนะครับผมโอเคส่วนยูเครนมาใน 4-3-3 แผนมาตรฐานนะครับประตูเนี่ยเป็นพยาโตบโหชื่อในอ่านยากทุกคนเลยนะครับยูเครนมีชิ้นคุ้นหูก็เนี่ยมีชิเชนโก้แต่เดี๋ยวลองไล่ไปทีละตัวนะครับคุณผู้ชมคือ เขายูเครนเนี่ยต้องพูดไว้ก่อนเลยว่ายูเครนเนี่ยเป็นบอลระบบเล่นกันเป็นทีมอารมณ์เหมือน ใครก็ได้มึงมายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วมึงเล่นตามแผนบอลออกมาสวยงามแน่นอนอะไรเงี้ยยูเครนจะแนวนั้นแต่ถ้าไปเทียบกับสกอตแลนด์เนี่ยเขาจะเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวบ้างลูกอึดบ้างอย่างชื่อดังๆก็เยอะนะในพรีเมียร์ลีกนะมีแม็กกินแม็กโทมิเน่ แม็กเกเกอร์นู่นนั่นนี่เยอะแยะส่วนยูเครนก็มีนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันใหม่ถึงไหนแล้วนะครับ4ตัวหลังนะครับ4ตัวหลังเนี่ย คาราเวฟแล้วก็ซาบารี อีก2คนเนี่ยโหชื่ออย่างยากเลยนะครับอีกตัวนึงนี่ที่ผมรู้นี่ อยู่เอเวอร์ตันนะครับ ไมโกเลนโกนะครับ แล้วก็มาติเวียนโกโอ้โหชื่ออย่างยากนะครับ3ตัวกลางนะครับเป็นส เตปาเนนโกแล้วก็ชิเชนโกมาลินคอฟกี้ ส่วนหน้า3ตัวนะครับเป็น ยาโมเลนโกนะครับแล้วก็ทัสกันคอฟ แล้วก็ยาเลมชุกโอ้โหกว่าจะพูดจบของยูเครนเนี่ย เล่นเอาสะดุดตะกุกตะกักกันไปทีเดียวเชียว คืออันเนี้ย ตัวผู้เล่นเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนกันได้อยู่แล้วในช่วงเวลาก่อนบอลจะเตะนะครับอันนี้คือ เอามาให้ดูว่าทีมไหนมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง ตัวพลิกเกมเนี่ยยังดูไม่ยังหาไม่เจอว่าเอ้ยมันจะมีความโดดเด่นอะไรกันสักเท่าไหร่แต่วันเนี้ย ผมมองว่า บ้านของสกอตแลนด์เนี่ยพวกเขาเนี่ยทำได้ดีกว่า จากที่ผมวิเคราะห์นะหรือว่าอาจจะเป็นสกอร์ต่ำก็ได้เพราะว่าราคาเนี่ยไหลลงแบบน่ากลัวมาก เรื่องราคาเนี่ยจาก 2.25 มันก็ต่ำอยู่แล้วนะคุณคือไหลลงมาเป็น2อีกเพิ่มราคาให้อีกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ผมว่าอาจจะออกมา ในสกอร์ที่เสมอนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยไม่ได้หวือหวากันสักเท่าไหร่ ในเกมรุก โอเคครบถ้วนกันแล้วครับสำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอรับชม บทวิเคราะห์ของผมได้นะครับสเต็ปลูกหนังวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ